ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ เพื่อนๆตรุษจีนปีนี้พี่อิ๋วมีของขวัญมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ
นี่ค่ะ โคเอ้ไนเจล่าเซรั่ม ตรุษจีนปีนี้นะคะ พี่อิ๋วได้ของขวัญที่เลอค่าแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องของขวัญด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ เราก็จะเจอแบบนี้ค่ะ ว้าว มาดูกันนะคะ ข้างในจะเป็นแบบไหน ขอบคุณ โคเอ้ไนเจล่า นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ มอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ ให้พี่อิ๋วได้ทดลองใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว เปิดออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะมี การ์ดนะคะ การ์ดขอบคุณให้เราด้วย ว้าว สวยงามน่าใช้มากๆเลยนะคะ นี่ขนาดแค่แพ็กเกจและการหีบห่อนะคะ ยังใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โคเอ้ไนเจล่านะคะ Nigella Seed Serum นะคะ โคเอ้ไนเจล่า Seed Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ เพื่อนๆ ผลิตจากประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดเทียนดำค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัด จากธรรมชาติเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บำรุงผิวได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ผิวของเรานี้นะคะ ชุ่มชื่นอิ่มน้ำด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ด้านในค่ะ ว้าว สวยงามเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะ มีฝาปิดด้านบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองบีบใส่ที่มือดูค่ะ เพื่อนๆ ลองดูที่มือของพี่อิ๋วก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองที่ผิวหน้าจริงๆนะคะ เพียงแค่ทาครั้งแรกนะคะ เราก็ได้กลิ่นหอมระมุนของกลิ่นดอกไม้ คล้ายๆกลิ่นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำขึ้นมาทันทีเลยนะคะ โคเอไนเจราใช้แล้วประทับใจไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ หลังจากพี่อิ๋วทดลองใช้ดูแล้วนี่นะคะ ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใส ช่วยลดการอักเสบของสิว ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็แลดูจางลงด้วยค่ะ โคเอไนเจราผลิตภัณฑ์เลอค่าคู่ควรต่อผิวหน้าของคุณและคนที่คุณรักค่ะ
โคเอ้ไนเจราเจลนะคะ คุณค่าที่เราคู่ควรและเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักได้เลยนะคะเพื่อนๆ
มอบโคเอไนเจล่าเป็นของขวัญวันตรุษจีนให้กับคนที่เรารักนะคะ สั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ